สวัสดีครับวันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับ เรามีอองค์พระมานำเสนอนะครับ เป็นพระสีวลีนะครับ เป็นไม้แกะ ละเอียด สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องน้องวินหมุนองค์พระให้นะครับ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหลัง ข้างฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดนะครับ ของพระสีวลีองค์นี้
สี่นิ้ว
สี่นิ้วนะครับ ขนาดฐานบัวสี่นิ้วแล้วก็ความสูง ขององค์พระนะครับจนถึง
สิบหกนิ้ว
ตาลปัตรอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับ เป็นไม้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ากลิ่นกลิ่นของไม้เนี่ยมีความหอมนะครับคล้ายๆกับไม้อ่าไม้จันนะครับหรือธูปนะครับหรือหรือกลิ่นธูปไม้จันเลยไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นเป็นไม้ไม้จันหรือไม้อะไรกันแน่นะครับแต่มีความหอมมากเลยนะครับองค์นี้เราให้บูชานะครับในราคาพิเศษเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับพร้อมกับฐานด้วยนะครับสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม มีองค์เดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ